ครับผมวันนี้ PreReview นะครับจะมาให้ดูเคส UAG นะครับรุ่น Plyo นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันครับ นี่นะครับผมเป็นสีไอซ์นะครับหรือสีใสนั่นเองครับผม คล้ายสีน้ำแข็งนั่นเองครับผม นี่ อันนี้บริเวณนะครับอันนี้ผมใส่กับสี Pacific Blue นะครับ นี่นะครับผม ผมจะทำให้ดูใกล้ๆให้ดูนะครับ ถ้าปิดแสงนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผม นะครับเปิดแฟลชครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ ผมติดฟิล์มกันรอยตรงเลนส์กล้องนะครับเดี๋ยวผมก็ถอดออกแล้วละครับผม เพราะว่าจะไปหารีวิวกล้องครับ ปุ่มนี้ก็เปิดได้ปกตินะครับนี่ นี่ครับเปิดปกติครับผม ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ บริเวณข้างหน้านะครับผมเห็นไหมครับมันจะนูนขึ้นมาครับไว้กันกระแทกนะครับผมนี่มุมในมุมจะเป็นรังผึ้งนะครับเห็นไหมครับ เป็นรังผึ้งครับไว้กันกระแทกนะครับนี่ นี่นะครับผมนี่ครับ มีสี่มุมนะครับ แล้วก็เลนส์กล้องจะป้องกันนะครับผมตรงนี้จะเป็นขอบหนาขึ้นมาป้องกันเครื่องในระดับที่ดีมากเลยครับผมแล้วก็เคสอยู่ในระดับที่หนาครับผมนี่เวลาจับครับผม ดูครับ จับพอดีมือมากเลยครับผมนี่ จับพอดีมือเลยนะครับ นะครับผม นี่นะครับเลนส์กล้องจะไม่ค่อยนูนนะครับปุ่ม power จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับตรงเลนส์กล้อง สวัสดีนะครับ PreReview ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีขอบคุณครับ